หัวหน้าห้องเด็กหญิงชนัญชิดาคงลิ้ม รายชื่อนักเรียนชั้นอนุบาลที่ได้รับบัตรเชิดชูเกียรติปีการศึกษา สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ จากผลงานปีการศึกษา สองพันห้าร้อยห้าสิบสาม ประเภทที่สอง การเรียนดีเด่น สอบได้คะแนนเยี่ยมของชั้น มีความประพฤติดี และได้รับทุนการศึกษา ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ จากผลการเรียนปีการศึกษา สองพันห้าร้อยห้าสิบสาม อนุบาลสองขึ้นอนุบาลสาม เด็กหญิงรวิศดาเลาอโศก อนุบาลสองทับหนึ่ง รับทุนสุทธสิริโสภา รายชื่อผู้ที่ได้รับรางวัลคะแนนยอดเยี่ยม ประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ จากผลงานปีการศึกษา สองพันห้าร้อยห้าสิบสาม รางวัลสำหรับนักเรียนผู้พูดภาษาไทยได้ถูกต้องเหมาะสม ชั้นอนุบาลศึกษาปีที่สอง เงินรางวัล หนึ่งพันห้าร้อย บาท จากทันตแพทย์หญิงคุณหญิงนงนุช อุณากูล เด็กหญิงรวิศดาเลาอโศก อนุบาลสองทับหนึ่ง